โอเคครับ เราจะมาเล่นเกมแปลรักฉันด้วยแคปชั่นเธอนะครับ รูปแรก ขอแก้ตัว อ๋อ คือตอนแรกอะถ่ายรูปไว้ แต่ว่ากดผิดอันแล้วลงไปแล้ว ก็เลยลงรูปใหม่เป็นรูปนี้ครับ
อันนี้ก็เหมือนไปถ่ายตอนไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับเพื่อนคนนึงเวลาเขาแบบหงุดหงิดแล้วเขาจะแบบทำหน้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยเหมือนกับว่าไปแกล้งเขาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าเพื่อน snap ไว้แล้วมันน่ารักดีก็เลยเอามาลงเลยครับ
อุสอุสคือมันคือในกลุ่มของเพื่อนจะใช้คำว่าอุสอุสคือเรียกหมู เป็นหมูแล้วเพลินในรูปนี้ใส่เสื้อสีชมพูพอดีก็เลยเขียนแคปชั่นว่าอุสอุส
อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับเป็นไปตามที่บอกเลยไม่ได้แฝงความหมายแฝง ชัดเจนในตัวแคปชั่นแล้วก็ตัวรูปอยู่แล้วเทพบุตรชัดๆ
รูปนี้ไปว่ายน้ำกับเพื่อนแล้วห่วงยางมันเป็นรูปไอศครีมพอดี แล้วก็เลยเอาท่อนแรกของเพลงไอศครีมแบ็คพิงมาเป็นแคปชั่น
คือผมมาลงรูปนี้ไปหลังจากที่มันผ่านงานนี้ไปแบบหลายอาทิตย์แล้วอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าช้าไปไหมก็ถามเฉยๆ แต่ก็รู้แล้วว่าไม่ช้าไปหรอกเพราะเราลงเมื่อไหร่ก็ได้ผ่านไปอีก4 ปีเราลงรูปก็ได้
รูปนี้ไปกินข้าววันเกิดเพื่อนแล้วร้านเนี้ยเขาจะมี น้องนกมาเล่นด้วย2ตัว
วันนั้นผมไปงาน reunion ของโรงเรียนอะไรเงี้ยคุณพ่อแบบเป็นศิษย์เก่าเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยซื้อโต๊ะไปแล้วเหมือนกับว่าไปคนเดียวแล้วไม่ได้มีเพื่อนไปอะไรเงี้ยก็เลยลงแล้วก็บอกว่า I have no friends หมายความว่าวันนั้นไม่ได้มีเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างนี้
ก็รูปนี้ไปมันไปกินข้าวกันเนาะ กินข้าวกันที่ห้างแล้วก็
โอ้หลายปีแล้วอะ
กี่ปีแล้วอะ3-4 ปีแล้วเนาะ
3 ปีแล้วมั้ง3
รูปนี้คือที่จริงอะหน้าพีโอเคพอดีแต่ว่าบิวกิ้นอะหลับตา ก็เลยเขียนเป็นแคปชั่นเป็นเพลง
กล้ามปูก็คือเนี่ยกล้ามของปู กับกล้ามปูก็คือกล้ามของผม อย่างนี้เลย
ครับก็ไปเจอกันที่ Mint Magazine นะครับ
แล้วเจอกันครับ